น่ากินเนาะ
อะไรค่ะขอ10 เม็ดได้ไหมคะ
10 เม็ดเลย แต่เขาให้กิน 4-6 เม็ดนะ
อยากกิน
<laughs> นี่แน่นี่แน่ นี่ มีอะไรมาให้ <laughs> เพิ่งมาเมื่อเช้าเลยค่ะ นี่ค่ะ แกะกินได้เลย เพิ่งลงเครื่องมาเมื่อเช้าเลย ไหนขอดูข้างในหน่อยได้ไหม น่ากินเนาะ
อะไรค่ะขอ10 เม็ดได้ไหมคะ
10 เม็ดเลย แต่เขาให้กิน 4-6 เม็ดนะ
อยากกิน
ก็ได้ก็ได้อะ
อร่อย
ให้10 เม็ดนะคะ ไหนลองนับซิ10 เม็ดเท่าไหร่
2
นับใส่ฝาก็ได้ค่ะ นับวางบนฝาก็ได้ค่ะ
อันนี้รสกีวีนะคะสีเขียว นี่ค่ะรสสตรอเบอรี่สีแดง นี่รสส้มค่ะนี่รสสับปะรดค่ะ
อ๋อ รสส้มรสสับปะรดเหรอคะ ถ้าสีแดงรสสตรอเบอรี่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้
มันจะไม่มีความเหนียวเลยนะคะจะเด้งเด้งดึงดึงค่ะ
<laughs> เด้งเด้งดึงดึงเลยเหรอคะ
ค่ะอร่อย
ถูกใจเด็กเหรอคะ
ค่ะ
ถูกใจคุณแม่ได้ไหม
<laughs>
<laughs> ขอชิมสักเม็ดสิเม็ดหนึ่งได้ไหม
ลองชิมค่ะ
โอ้โห ขี้งกอีก ไหนลองชิมซิลองชิมซิโอ้โห เท้าเธอดำมาก นี่นะคะ
เด้งเด้งทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อ มันเคี้ยวง่าย หอมด้วย
อร่อยค่ะ
หอมเนาะ หอมกลิ่นผลไม้เลยค่ะ แล้วก็เคี้ยวง่ายไม่เหนียวเลย ของเราจะนำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ ส่งขึ้นเครื่องมาค่ะจากออสเตรเลีย นำเข้ามาเอง
เอาไปค่ะ